สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ หนึ่งร้อยสาม กันแล้วนะครับอ่าสำหรับใน part นี้เราก็มาอยู่กันกับ Last Team Standing กันอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าสำหรับด่านนี้จะเป็นด่านแบบไหน เอาล่ะ มี sniper ให้เราได้เลือกใช้อีกเช่นเคยนะครับ โอ้ ว้าวว้าวว้าวใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห มีตกได้เลยนะครับ ทำไมระวัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ว่าแล้วไง เพื่อนเราไปแล้วนะครับรายแรกเรียบร้อยไปแล้วโอ้โห ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย มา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  ทียี่สิบเหรอ ว่ายังไงโอ้โหโอ้โหอ้าว มี warp มี warp คุณพระ warp ไปไหนแล้วพ่อคุณ พ่อคุณพ่อคุณ โอ้โห เอาละ มามาแล้ว ไม่ถึงหรอกนาไม่ถึงหรอกนา ออกมาเลยอีหนู อ้าว กำโอ้โห เพื่อนเรานี่ ตายหมดเลย อะไรกันเนี่ย เอาละฮะเหลือเราคนเดียวโอ้โห เฉียดไปนิดเดียว no way no way ว่ายังไงเราโอ้โห ยิงยากนะเนี่ยยิงยากนะเนี่ย เอา กระโดดลงรถทำไมเรายิงซ้ำสี่จังหวะนี้ <laughs> โอ้โห รู้สึกว่าจะแหลกๆนะฮะตอนนี้ เห็นพี่แกวับไปวับมาเหลือเกิน อยู่ไหนเล่าอยู่ไหนเล่า What โอ้โห โอ้โห โดนด้วยเหรอเมื่อสักครู่นี้ โอ้โห อะไรมันจะ The Matrix อะไรขนาดนี้นะฮะ งงเลย ยิงโดนเฉย เอาละ มารอบที่สองกันแล้วนะครับได้เวลาเป็นนักซิ่งกันแล้ว มาดูซิว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ขอแค่อย่าโดนยิงตั้งแต่เริ่มก็พอ นะฮะมีไม้กอล์ฟคู่ใจด้วย จะไปตีกอล์ฟที่ไหนแล้วเนี่ยจังหวะนี้ เอาละครับ ทียี่สิบ ไปเลย Come on man เอาละฮะ ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ้าเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้าม จะเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งลาย ดูเหมือนว่าจะตกนะฮะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆ โอ้โหโอ้โห ขอขึ้นมาอยู่บนนี้หน่อยเถอะโอเค เยี่ยม <laughs> ว่ายังไงล่ะทีนี้ ว่ายังไงล่ะล่วงลงไปสิ วู้เย้ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งรายโอ้โห สุดยอด สุดยอดกระเทียมเจียว <laughs> นี่แหละถ้ารู้จังหวะแล้วเราก็จะสามารถขึ้นมาบนนี้ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถจัดการพี่แกได้เลย เวลาเราขึ้นไปได้แล้วพี่แกจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ เอาละ มา โอ้โหมันเสียวเหลือเกินนะฮะจังหวะนี้ เรามาเกิดอะไรอยู่ตรงขอบเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตรายอันตรายจริงๆโอเค ต้องระวังนะฮะ อย่าเผลอตกไปอีกล่ะเพื่อน เอาล่ะเดี๋ยว เราดูฝั่งนี้ละกัน ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ว้าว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 โอ้โห โอ้โหคุณพระ เกือบไปแล้ว ไหมล่ะ โอ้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  มามาโอ้โห ยิง โอ้โห รู้สึกว่าจะโดนด้วยใช่ไหม โอ้โหสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมไปเลย เอาละฮะ ว่ายังไง มาเลยมาเลย ทียี่สิบทียี่สิบโอ้โห เดี๋ยวทำแฮตทริก ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อยู่นั่นนะฮะอยู่นั่นอยู่นั่นนะฮะ ว่ายังไง โอ้โหพี่แกนี่ อ้อมไกลเหมือนกันนะเนี่ย จะอ้อมไกลไปไหนเล่า มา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  ขับมา โอ้โหขับไปไกลพอสมควรเลยนะฮะพี่แก มาแล้วมาแล้วอยู่นั่นไง อยู่นั่นไงโอ้ยเฮ้ยอย่าบังผมสิ อือหือ บังจริงๆเลย อยู่ไหน รู้สึกว่าจะไปเปลี่ยนรถนะครับโอเคมาเลยมาเลย รออยู่รออยู่ มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว โอ้โห กวาดเสาไฟฟ้าเรียบเลยพี่คนนี้ ยิง โอ้โหเพื่อนเราเก็บได้นะฮะ โอเคเยี่ยมไปเลย ชนะสามตาลวดแล้วนะครับตอนนี้โอเค รู้สึกว่าอีกทีมจะออกไปคนหนึ่งนะฮะ ทำให้พี่แกคนนี้โดนลุมแล้ว เรามีสามนะครับ อีกทีมมีอยู่หนึ่งคนเท่านั้น สามต่อหนึ่งโอ้โห เอาแล้วไง งานยากแล้วพี่บอกเลย เดี๋ยวเราจะ ใช้เวลาพอประมาณแล้วกันนะ มันเลยมันเลย เราจะสามารถ ขึ้นไปบนแท่นนั้นได้อีกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกัน เราจะต้องกะระยะให้ถูก ไปกันเลยครับผม สามต่อหนึ่ง โอ้อ้าว เรียบร้อย นั่นไง ว่าละ มาเร็วเคมเร็วจริงๆเลย โอ้โห ได้เงินมา แปดพันสองร้อย แรงหนึ่งร้อยหกกันแล้วนะครับนี่ เป็นยังไงเรา ว่าแล้วไงจะต้องตกจนได้ ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเคเอาเลยครับสำหรับ part นี้ก็ขอหยุดเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า